ความจริงของชีวิตที่น้อยคนจะยอมรับเพื่อเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ในเส้นทางของชีวิตเราทุกคนต่างปรารถนาความสุข ความสำเร็จ และการเติมเต็ม แต่บ่อยครั้งที่เราพบว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนของความทุกข์ ความผิดหวัง หรือความไม่พึงพอใจ นั่นอาจเป็นเพราะเรายังคงยึดติดกับภาพลวงตาบางอย่าง หรือปฏิเสธที่จะเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิตบางประการ ที่อาจดูเหมือนเจ็บปวด หรือขัดแย้งกับความคาดหวังของเรา ความจริงเหล่านี้ไม่ใช่ปรัชญาที่ซับซ้อน แต่เป็นหลักการพื้นฐานที่ขับเคลื่อนโลกและการดำรงอยู่ของเรา การยอมรับความจริงเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ หรือการมองโลกในแง่ร้าย หากแต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความคาดหวังที่ไม่สมจริง การเลิกโทษผู้อื่น และการกลับมาเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเรากล้าที่จะยอมรับความจริงเหล่านี้ ชีวิตของเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความจริงที่หนึ่ง ชีวิตไม่ยุติธรรมเสมอไป และคุณไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ นี่คือความจริงที่ยากที่สุดข้อหนึ่งที่หลายคนปฏิเสธที่จะยอมรับ เราถูกสอนให้เชื่อในหลักการของเหตุและผล ว่าหากเราทำดี เราจะได้ดี แต่ในความเป็นจริง โลกไม่ได้ทำงานตามกฎเกณฑ์นั้นเสมอไป บางครั้งคนดีก็เผชิญกับเรื่องร้าย และคนที่ไม่ดีก็อาจประสบความสำเร็จ เราไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิต หรือการกระทำของผู้อื่นได้ ทำไมถึงยากที่จะยอมรับ เพราะมันขัดแย้งกับความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ที่จะควบคุมสิ่งต่างๆ และความปรารถนาที่จะเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นในโลก วิธีที่การยอมรับจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ปลดปล่อยความโกรธและความขุ่นเคือง เมื่อคุณยอมรับว่าบางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ คุณจะเลิกจมอยู่กับความโกรธ ความคับแค้นใจ หรือการโทษโชคชะตาที่ไม่ยุติธรรม โฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ คุณจะเริ่มหันมาสนใจและใช้พลังงานไปกับการกระทำ ทัศนคติ และการตอบสนองของคุณเอง ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่คุณมีอำนาจควบคุมได้อย่างแท้จริง พัฒนาความยืดหยุ่น เมื่อเข้าใจว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คุณจะเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับความผิดหวัง หรืออุปสรรคได้อย่างเข้มแข็งและยืดหยุ่นมากขึ้น ลดความคาดหวังที่ไม่สมจริง คุณจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวังว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่คุณต้องการ ซึ่งช่วยลดความผิดหวังในระยะยาว ความจริงที่สอง ไม่มีใครเป็นหนี้คุณอะไรเลย เรามักมีความคาดหวังว่าผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ เพื่อน คนรัก เจ้านาย หรือแม้แต่กระทั่งสังคม ควรจะปฏิบัติกับเราในแบบที่เราต้องการ ควรให้ความรัก ให้การสนับสนุน ให้โอกาส หรือให้ความยุติธรรม แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครเป็นหนี้อะไรคุณเลย การที่ใครสักคนทำสิ่งดีๆให้คุณ ถือเป็นความเมตตาและน้ำใจ ไม่ใช่สิทธิ์ที่คุณพึงได้รับ ทำไมถึงยากที่จะยอมรับ เพราะมันขัดแย้งกับความต้องการที่จะรู้สึกมีคุณค่า และความปรารถนาที่จะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากผู้อื่น วิธีที่การยอมรับจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ลดความผิดหวัง เมื่อคุณไม่คาดหวังว่าใครจะต้องทำอะไรให้คุณ คุณก็จะผิดหวังน้อยลงเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คิด เพิ่มความซาบซึ้ง คุณจะเริ่มซาบซึ้งกับทุกการกระทำดีๆ ที่ได้รับจากผู้อื่น เพราะคุณมองว่าเป็นของขวัญ ไม่ใช่สิ่งที่ควรได้รับ พึ่งพาตนเองได้มากขึ้น คุณจะหันมาพึ่งพาความสามารถและศักยภาพของตัวเอง ในการสร้างสรรค์สิ่งที่คุณต้องการในชีวิต แทนที่จะรอคอยการช่วยเหลือจากผู้อื่น สร้างความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ใจ ความสัมพันธ์ของคุณจะบริสุทธิ์ใจมากขึ้น เพราะมันไม่ได้มาจากความคาดหวัง แต่มาจากความรักและการให้โดยไม่มีเงื่อนไข ความจริงที่ สาม คุณคือผู้รับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตของคุณเอง นี่คือความจริงที่ทรงพลังที่สุดและยากที่สุดที่จะยอมรับ เพราะมันหมายถึงว่าคุณไม่สามารถโทษปัจจัยภายนอก โชคชะตา หรือการกระทำของผู้อื่นสำหรับสถานการณ์ในชีวิตของคุณได้อีกต่อไป ทุกสิ่งที่คุณเป็น ทุกสิ่งที่คุณมี และทุกสิ่งที่คุณรู้สึกในวันนี้ ล้วนเป็นผลมาจากการตัดสินใจ การกระทำ และการตอบสนองของคุณเอง ทำไมถึงยากที่จะยอมรับ เพราะการโทษผู้อื่นหรือสถานการณ์ง่ายกว่าการรับผิดชอบตัวเอง การรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงการต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตัวเอง และต้องทำงานหนักเพื่อเปลี่ยนแปลง วิธีที่การยอมรับจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น กลับมามีอำนาจในชีวิต เมื่อคุณยอมรับผิดชอบ คุณจะกลับมามีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเอง เพราะคุณรู้ว่าคุณคือผู้สร้างความเป็นจริงของคุณเอง หยุดเป็นเหยื่อ คุณจะเลิกเล่นบทบาทเหยื่อที่ถูกกระทำ และเริ่มมองเห็นโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง คุณจะมองหาโอกาสในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะคุณรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นที่ตัวคุณ แก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แทนที่จะบ่นหรือโทษ คุณจะหันมาโฟกัสที่การหาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ความจริงที่ สี่ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ในสังคมที่เน้นความสำเร็จ เรามักกลัวความล้มเหลว มองว่ามันเป็นสิ่งบ่งชี้ความไร้ความสามารถ หรือความล้มเหลวในชีวิต แต่ในความเป็นจริง ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด มันคือข้อมูลย้อนกลับที่บอกให้เรารู้ว่าอะไรใช้ได้ผล และอะไรไม่ได้ผล และเป็นบันไดขั้นสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง
ทำไมถึงยากที่จะยอมรับ เพราะความล้มเหลวมักมาพร้อมกับความเจ็บปวด ความอับอาย และความผิดหวัง วิธีที่การยอมรับจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ลดความกลัวที่จะลองสิ่งใหม่ คุณจะกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone และลองทำสิ่งใหม่ๆ โดยไม่กลัวความล้มเหลว เพราะคุณรู้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ พัฒนาความยืดหยุ่นและความอดทน คุณจะเรียนรู้ที่จะล้มแล้วลุกให้เร็วขึ้น และอดทนต่อความท้าทายได้ดีขึ้น เรียนรู้จากข้อผิดพลาด คุณจะมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนอันมีค่า ที่ช่วยคุณฉลาดขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น ค้นพบเส้นทางที่แท้จริง บางครั้งความล้มเหลวอาจนำพาคุณไปสู่เส้นทางใหม่ๆ หรือโอกาสที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ความจริงที่ห้า ทุกคนต้องตาย และเวลาชีวิตมีจำกัด ความจริงข้อนี้คือสิ่งที่แน่นอนที่สุด แต่กลับเป็นสิ่งที่น้อยคนนักจะยอมรับอย่างแท้จริง และใช้มันเป็นแรงผลักดัน ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือเวลาที่เราไม่สามารถเรียกคืนมาได้ การใช้ชีวิตที่มัวแต่ตามหาความสุขจากสิ่งภายนอก หรือการผัดวันประกันพรุ่งที่จะทำในสิ่งที่มีความหมาย คือการสูญเสียโอกาสอันมีค่าในชีวิต ทำไมถึงยากที่จะยอมรับ เพราะความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัว และการตระหนักถึงมันทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนของชีวิต วิธีที่การยอมรับจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น จัดลำดับความสำคัญของชีวิต เมื่อคุณตระหนักว่าเวลามีจำกัด คุณจะเริ่มจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆในชีวิตได้อย่างถูกต้อง มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆ และตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ใช้ชีวิตอย่างมีสติและเต็มที่ คุณจะเริ่มชื่นชมทุกช่วงเวลาในชีวิต ทั้งความสุขและความทุกข์ และใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีคุณค่า และเปี่ยมด้วยความหมาย กล้าที่จะทำตามความฝัน ความกลัวที่จะตายทำให้เรากล้าที่จะเสี่ยงและทำในสิ่งที่รัก เพราะคุณรู้ว่าไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ คุณจะลงทุนเวลาและพลังงานกับความสัมพันธ์ที่แท้จริง เพราะคุณรู้ว่าสิ่งเดียวที่จะอยู่กับคุณไปจนวันสุดท้าย คือความรักและความทรงจำดีๆ ความจริงที่หก ความสุขที่แท้จริงมาจากภายใน ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก เรามักจะวิ่งไล่ตามความสุขจากภายนอก เช่น การมีเงินมากพอ การได้รับการยอมรับ หรือการได้ครอบครองสิ่งของใหม่ๆ โดยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน แต่ความจริงคือ ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การเดินทาง และมันกำเนิดขึ้นจากภายในตัวคุณเอง ทำไมถึงยากที่จะยอมรับ เพราะสังคมกระตุ้นให้เราหาความสุขจากภายนอก และการมองหาความสุขจากภายในต้องอาศัยการฝึกฝนและวินัยในจิตใจ วิธีที่การยอมรับจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น เป็นอิสระจากสิ่งภายนอก คุณจะไม่ถูกผูกมัดกับทรัพย์สิน สถานะ หรือคำชมจากผู้อื่นอีกต่อไป ความสุขของคุณจะไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ เรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่มี คุณจะเริ่มชื่นชมและสำนึกรู้คุณในสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตปัจจุบันของคุณ ซึ่งเป็นรากฐานของความสุขที่ยั่งยืน ลงทุนกับสุขภาพจิต คุณจะให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิต การฝึกสติ การทำสมาธิ และการบ่มเพาะความสุขจากภายใน ค้นพบความสุขที่แท้จริง และยั่งยืน ความสุขที่เกิดจากภายใน คือความสุขที่มั่นคง ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร คุณก็ยังคงสามารถสัมผัสกับความสงบ และความเบิกบานได้เสมอ บทสรุป กล้าที่จะเผชิญหน้าเพื่อชีวิตที่ดีกว่า การยอมรับความจริงของชีวิตเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันอาจรู้สึกเหมือนถูกกระชากออกจากความฝันอันสวยงาม และถูกโยนลงสู่ความเป็นจริงที่บางครั้งก็ขมขื่น แต่การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเหล่านี้ คือการปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการที่มองไม่เห็น มันคือการเลือกที่จะตื่นจากภวังค์และเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความหมายและมีพลังอย่างแท้จริง เมื่อคุณยอมรับว่าชีวิตไม่ยุติธรรมเสมอไป ไม่มีใครเป็นหนี้อะไรคุณ คุณคือผู้รับผิดชอบชีวิตตัวเอง ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ คุณต้องตาย และความสุขมาจากภายใน คุณจะพบว่าตัวเองมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้ อย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน จงเป็นคนส่วนน้อยที่กล้าที่จะยอมรับความจริงเหล่านี้ และคุณจะพบว่าประตูต่อชีวิตที่สงบสุข เติมเต็ม และเปี่ยมด้วยความหมายกำลังรอคุณอยู่เสมอ